ครับมื้อนี้ให้มาเบิ่ง บล็อกอัดบั้งไฟหกหุนกับนิ้วหนึ่งนะครับแบบ บ้านๆแบบละเอียดนะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบล็อก นี่หัวบล็อกนะครับอันนี้ฝาฝาครอบฝาอัดนะครับคีม ตัวบั้งไฟนะครับนี่เป็นท่อหกหุนแล้วก็สาก แม่แรงนะครับอันนี้โฮงอัด โฮงอัดตัวนี้สูงเมตรห้าเซนนะครับเนาะอันนี้หลังมันก็สิมีหู หูสำหรับเวลาเราถอดสากขึ้นมามันก็สินะครับนี่แบบเบิ่งแบบละเอียดนะครับเนาะอันนี้เป็นเหล็กรางสามนิ้วนะครับ เชื่อม ตามมุมนี่ก็เน้นแน่เพื่อความแข็งแรงนะครับ ก็ไล่ลงมาอันนี้เป็นตัวเหล็ก บังคับบล็อกบ่ให้ล่มเวลาเราดัดนะครับอันนี้แม่แรงขนาดยี่สิบตันนะครับของอีซูซุ โอเคเดี๋ยวเราสิ ทดลอง ใส่เบิ่งนะครับ ก่อนอื่นเราก็เอา <coughs> หัวบล็อกนะครับใส่ลงไปในบล็อก โอเค ตอกตอกลงจักหน่อย มัน มันพอดีโพดครับมันก็เลย <laughs> ลงยากเนี่ยโอเคเนาะหัวบล็อก แบบนี้ตามเลยบั้งไฟนะครับ โดยหลักการแล้วพอถ้าเราใส่บั้งไฟลงไปนี่ก็ ต้องกรอกทรายนะครับระวัง ระวังตัวบั้งไฟกับตัวบล็อกเนี่ยกรอกทรายเต็ม แล้วก็ใส่ฝาครอบนะครับอันนี้เราบ่มีทรายเนาะเรา สาธิตเบิ่งซื่อ อืมเรียบร้อยอันนี้เราก็ ใส่เลยครับนี่ใส่นี่เนาะ อืม อืม อ่าโอเค ใส่ลงไปแล้วนะครับ นี่ ก็ ถ้าเอาจริงเขาก็ต้องใส่มือหัว ใส่มือหัวนะครับใส่มือหัวลงไปสัดหนึ่งเห็นปะถ้าเขาบ่เจาะหัวสิบ่ใส่เขาสิใส่ถอดสากบ่ได้เห็นบ่ นี่สากก็สิเข้าไปจังซี่ ลงมานะครับ อ่านี่ก็เลื่อนมาปิด บัดนี้เขาก็สิมีเหล็ก เหล็กต่อนะครับ เหล็กต่อสาก เหล็กต่อสากเขาก็เตรียมไว้หลายๆขนาดจักหน่อยนี่ครับเนาะ อ่าเดี๋ยวเขาผมสิลอง ตัดให้เบิ่งนะครับ ว่าเฮ็ดดัดจังได อัดจังไดนะครับ โอเค ครับนี่ ปิดนะครับ ปิดแม่แรงก่อน ปิดหูน้ำมันเออ ต่อสากนะเห็นว่าเขาเห็นว่าท่อนเดียวมันบ่ห้อย ใส่สองท่อน เหมือนเขาก็จะมีอันน้อยๆต่อไปอีกนะครับ นี่พอดีแล้วก็โยก เห็นไหมครับ แค่นี้แหละครับ ก็ทีละสัตว์เราคำนวณเบิ่งว่า แต่ละสัตว์แต่ละถ้วยตวงมันสิ อัดได้ส่ำใดก็เฮ็ดเฮ็ดหาเบิ่งครับแล้วแต่เรามัก น้อยหลาย เพราะว่าการอัดจริงๆให้ไปเบิ่งคลิปแรกๆนะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ส่ำนี้เนาะครับสงสัยหยังก็เป็นมาได้ครับเด้อ ครับผม อ่าเบิ่งคักๆขอบคุณครับที่ติดตาม